วันที่ 24 พฤษภาคม 2567 สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง และสำนักงานเกษตรอำเภอป่าบอน นำโดยนายสมนึกคงชู เกษตรจังหวัดพัทลุง และนางสมทวินรัตนรังสี เกษตรอำเภอป่าบอน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่ 3 ปี 2567 ณ วัดควนเพ็ง หมู่ที่ 10 ตำบลโคกทราย อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง โดยมีนายพรพนมจันทรเทพ นายอำเภอป่าบอน เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการทางการเกษตร เพื่อแก้ปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการทางการเกษตร หน่วยงานส่งเสริมการเกษตร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่สนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหา ให้ได้รับการบริการทางการเกษตร เช่น การตรวจวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ รวมไปถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและให้ความรู้ด้านการเกษตรเพิ่มเติมควบคู่กันไปด้วย จึงได้เปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ประกอบด้วย คลินิกดิน พืช ปศุสัตว์ ประมง และคลินิกอื่น ๆ และการให้บริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ในการจัดงานครั้งนี้ มีเกษตรกรและประชาชนเข้าร่วมรับบริการคลินิกจำนวน 290 ราย
ได้เลยจากงานนี้มั้งครับ
ก็ การจัดสถานที่ แล้วก็ที่ได้ดำเนิน โครงการนี้รู้สึกว่าที่ฉันได้รับก็เป็นการดี เพราะ ไม่เคยมีอย่างนี้ มาหลายปีแล้ว ก็ดีทุกอย่างครับดีทุกอย่าง
คุณอยากให้เขาเพิ่มเติมเลยมั้งคะ
ก็ ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าถูกต้องเลยนะครับนะ ถ้าได้มีก็ ปีละหนึ่งครั้งหรือว่า ตามโอกาส ที่มี ที่เขาจะจัดให้มีขึ้นมาได้ ในโครงการของเกษตรครับ
ระดับที่หนึ่งไม่
ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงาน
ปกตินะครับปกติคือ
คลินิก ซึ่งก็มาเป็นครั้งแรก
ตรวจแล้ว
สำหรับ
เจอสารพิษ
กิจกรรมแบบนี้นะครับ
ไม่มีเลยหรือว่าเจอน้อย็มากหรือว่าปกตินะครับ
ก ทราบข่าวจากผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ปกติของเรานี่ไม่มีเลย
ตำบลวังใหม่ มาทางไลน์นะครับ
ครับไม่มีเลยครับปกติ
ก็เลยมา
แล้วก็มาเจอไม่ปลอดภัย
ตั้งแต่เช้า
9 คนนะครับ9 คนจาก 80 นะครับ
ยังไม่ทันเปิด
เจอในประมาณ 100หรือว่าอยู่ใน
ก็ ที่สนใจก็คือเรื่อง
ไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็กลุ่มเสี่ยงนะครับจะเจอเสี่ยง
อยากได้ แหนแดง
39 คนนะครับจาก 80คนนะครับ9คนนะครับแล้วก็
แล้วก็ กล้วย อะไรกล้วยพันธุ์มะลิอ่องอะไรเนี่ย ก็ลงทะเบียนได้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเรา
มีโอกาสได้
สลับกันนะครับปลอดภัย 14
ตรวจเลือด สารเคมีในเลือดก็
14 ปลอดภัย 14นะครับพวกเรา
อยู่ในระดับเสี่ยง
ก็มีความเสี่ยงเนี่ย
อยู่ระดับ
39 นะครับ ความเสี่ยง
3ทั้งหมดมี 4 ใช่ไหมผมอยู่ระดับ 3 ก็อยู่ในความเสี่ยง
39 แล้วก็ไม่ปลอดภัยคือ เสี่ยงสูงนั่นเสี่ยงสูง 9 คน9 คน
ก็ จะได้
มีสาร
นำไป แก้ไข ให้ดีขึ้น
เคมีในร่างกายนี้ในกระแสเลือดเราลงมาก 9คนนะครับแล้วก็ที่ผ่านผลได้จาก error นะครับ
แล้วก็ ตื่นตาตื่นใจหลายๆทุกคลินิกนะครับ
8 คนนะครับ8
แต่ที่สนใจก็คือเรื่องพืช
คน ก็ สรุปแล้วที่เจอกลุ่มเสี่ยงเนี่ย 39 ก็คิดเป็นประมาณเกือบ
เป็นหลัก ผมก็ ปลูกอยู่ปลูกกินแบบ
50% นะครับฉะนั้นขอฝากพี่น้องเกษตรกรหรือว่าพวกเราทุกท่านนะครับ
ผักสวนครัว ริมรั้วอะไรแบบนี้แล้วก็ เกษตรผสมผสานหลากหลาย
ร่วมกันนะครับรณรงค์
ก็ได้ความรู้
อย่าใช้สารเคมีนะครับอย่าใช้สารเคมี
มากมาย ที่
เพราะว่า
เราเคยใช้แบบ
ความปลอดภัยของครอบครัวเราเองแล้วก็พี่น้องประชาชนใน
สืบทอดกันมาแต่ว่าปัจจุบันเราก็
หมู่บ้านในครอบครัวของเรานะครับ
มีเทคโนโลยีมีการผสมพันธุ์อะไร
ส่วนใหญ่ สารเคมีเข้าสู่ร่างกายนะครับเข้าสู่ได้3ทางนะครับ
มีการ เรียกว่าเผยแพร่ทางสื่อ
3 ทางนะครับ
ก็
เกิดจากทางการกินนะครับแล้วก็ทางผิวหนังก็
ติดตามทางสื่ออยู่ เป็นประจำอยู่ ทางสื่อของช่องบุญนิยม
ทางลมหายใจก็เกิดส่วนใหญ่มาจากการกิน
ของชาวโศกเนี่ยฮะ
เกิดจากการกิน
แล้วพี่อยากให้
อาหารที่
กิจกรรมอย่างเงี้ยมีการเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมเผื่อเขาจะได้กลับไปเพิ่มให้ในโอกาสหน้า
พืชผักนะครับพืชผักที่เราซื้อในตลาดแต่ว่าในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เราแน่นอนเลยครับว่า
แนะนำให้เขาเพิ่มอะไรบ้างไหมหรือว่าโอเคแล้ว
อ๋อดูแล้วก็
ที่ปลูกผักขายเขาจะต้องการที่ให้
เท่านี้ก็
ได้กำไรมากลงทุนน้อยได้กำไรมากถ้าไม่ใช้สารเคมีเชื่อเหลือเกินว่าโอกาสที่จะได้ขาย
เกือบจะรับไม่ไหวแล้ว <laughs> คิดว่าก็ สำหรับคนที่สนใจด้านอื่นๆเขาก็คงจะไปเฉพาะจุด
ก็จะไม่มีนะครับแต่ว่าบางเกษตรกรนั้นเขาแบ่ง
แต่สำหรับผมก็ เรียกว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วก็พอแล้ว <laughs> เพราะว่าก็ทำอยู่แล้วก็
แปลงนี้ใช้ขายแปลงนี้ใช้กิน ฉะนั้นเรา ในที่สุดเราก็
นำไปเพิ่มเติม
ถ้าใคร
ในส่วนที่ยังขาดเท่านั้นเอง
เจอมีความเสี่ยงต้องไป
ครับ ผม นายสุทัศน์นวลพรหมกับเจ้าของส่วน ธุรกิจชุมชนครับหรือว่าเศรษฐกิจชุมชน ปักเกษตรอินทรีย์ครับครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ วันนี้ทางหน่วยงานราชการ ได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องและก็หน่วยงาน ที่มาบริการให้ประชาชนก็ผมในฐานะ ผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับก็มี ความภูมิใจที่ได้ พบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องถือว่าเป็นการประเมินนะครับ ความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลโคกทรายเราก็ ขั้นตอน แรกนะครับก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่มี พระราชโองการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและบรมราชินีนาถได้ให้ความสำคัญกับพระสงฆ์นิกร ในฐานะผมเป็นเกษตรกร ที่อยู่ในตำบลโคกทรายแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้น ที่พ่อแม่พี่น้องมาในวันนี้นะครับ ไม่ถึงกับ 100% แต่ 80% นะครับที่ให้ความสำคัญกับโครงการนี้โครงการต่อไปอาจจะมีขึ้นในตำบลโคกทรายหรือว่าใน จังหวัดพัทลุงของเรานะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพ ในความรู้นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มาวันนี้นะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับ สุ่มต่างๆเช่นว่าสุ่มเกษตร อะไรสุ่มนะครับที่ผมไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้ ก็ยินดีนะครับก็ยินดีแล้วก็ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับก็อาจจะหนึ่งสถานที่ไม่อำนวยนะครับเพราะฉะนั้นต้องก็ ความอนุเคราะห์จากท่าน ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่ การเกี่ยวข้องในตำบลโคกทรายเราผมมองว่าการผิดพลาดครั้งนี้นะครับเป็นบทเรียนที่เรา ได้รู้นะครับว่า เป็นมุดไม้ที่เราน่าจะเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะครับเพราะนั้นทางหน่วยงานก็ คือว่า พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาใช้บริการก็ผมก็ ชื่นชมนะครับที่ให้บริการอย่าง มีความสุขและก็มีรอยยิ้มของเจ้าจังหวัดพัทลุงแล้วก็ในนามผม คนตำบลโคกทรายนะครับ ก็ต้องก็ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานครับสวัสดีครับ
เกษตรป่าพยอมเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2567 9 พฤษภาคม นายชาญชัยเพชรคงเกษตรอำเภอป่าพยอม มอบหมายให้นางสาววิจิตราแก้วนามนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ พร้อมด้วยอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง และให้คำแนะนำการดูแลแปลงปลูกกล้วยหอมทอง ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง 27 พฤษภาคม นายชันชัยเพชรคงเกษตรอำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมต้อนรับนายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ในการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่อำเภอป่าพยอม ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก หมู่ที่ 9 ตำบลเกาะเต่า และสวนเกษตรทองคำ หมู่ที่ 13 ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์นำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2567 สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ลงพื้นที่เยี่ยมแปลงพยากรณ์ไม้ผลและสมาชิกแปลงใหญ่ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์เพื่อติดตามสถานการณ์การออกดอกติดผลของไม้ผลเศรษฐกิจ สำรวจพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนแหล่งน้ำและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนทิ้งช่วง พร้อมทั้งให้คำแนะนำและการดูแลแปลงไม้ผลในสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงที่ผ่านมา และเตรียมความพร้อมรับมือการเข้าทำลายของศัตรูพืชในระยะพัฒนาดอกและผล เพื่อให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพและตรงตามความต้องการของตลาด สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ลงพื้นที่เยี่ยมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านขันสามัคคี ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ทางวิสาหกิจชุมชนมีการดำเนินกิจกรรมผลิตปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์และเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มีอยู่ในชุมชน เพื่อช่วยให้สมาชิกสามารถลดต้นทุนในการผลิต ลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ช่วยเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิต ทำให้สมาชิกมีผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพไว้บริโภคภายในครัวเรือน และสร้างรายได้เสริมให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรในชุมชน
เกษตรบางแก้ว เสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2567 เดือนนี้มีข่าวเด่นอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ เดือนพฤษภาคม ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ประจำปี 2567 โดยจัดทำแผนลงพื้นที่ให้บริการเกษตรกรและติดตามเกษตรกรให้แจ้งข้อมูลการเกษตรอย่างถูกต้องครบถ้วน ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกร และสร้างความตระหนักให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของการขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน และเพื่อนำข้อมูลไปใช้วางแผนการผลิตการตลาด และส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรได้อย่างถูกต้องเหมาะสม พร้อมรับสิทธิประโยชน์ตามมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐต่อไป วันที่ 21-23 พฤษภาคม นางปวีณา นินมาศ เกษตรอำเภอบางแก้ว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เยี่ยมเกษตรกรแปลงไม้ผล และติดตามแปลงพยากรณ์สถานการณ์การผลิตไม้ผลเศรษฐกิจในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลโคกสัก เนื่องจากเดือนมีนาคม เมษายนที่ผ่านมา พื้นที่ประสบปัญหาแล้งจัด ฝนทิ้งช่วง เป็นระยะเวลานานกว่า 2 เดือน ไม้ผลจึงมีการออกดอกติดผลน้อย ทั้งนี้ได้ให้คำแนะนำการดูแลสวนไม้ผลในช่วงฤดูแล้ง การเตรียมความพร้อมในช่วงต้นฤดูฝน และการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืชอย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาดต่อไป
สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสนรายงานข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ดังนี้ วันที่ 3 พฤษภาคม 2567 นางสาวทิติมาเจียมสวัสดิ์เกษตรอำเภอเขาชัยสน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน ติดตามสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชผัก ติดตามสถานการณ์การออกดอกของไม้ผล และประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกร ในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลควนขนุน และหมู่ที่ 4 ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง และวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ร่วมกิจกรรมโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มในสินค้าเกษตร ด้วยรูปแบบ BCG โมเดล เพื่อความยั่งยืนและส่งเสริมการท่องเที่ยว มีการอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกสละจำนวน 20 ราย โดยมีสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดพัทลุง ร่วมให้ความรู้การเพิ่มศักยภาพการจัดการดินและปุ๋ยในสวนสละคุณภาพ ณ แปลงเรียนรู้สละของนางหนูภาปานเพชร หมู่ที่ 3 ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน นำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคม สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ภายใต้การนำของนายสรรเสริญ บุญสนิท เกษตรอำเภอควนขนุน และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ ปี 2567 คือ เด็กหญิงรัตนการ นวลจันทร์ หรือน้องแพง สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนบ้านเตง เรือนจุลประชาสรรค์ และกำลังจะเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนควนขนุน น้องแพงมีความชอบและความคุ้นเคยในอาชีพเกษตรเป็นพื้นฐาน เนื่องจากเกิดในครอบครัวที่ทำอาชีพเกษตรกรรมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และได้มีส่วนร่วมในการช่วยงานครอบครัวมาโดยตลอด ในปี พุทธศักราช 2563 ได้สมัครเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร และได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสภายุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเตง มีบทบาทในการเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่ม ทำหน้าที่ประจำฐานเรียนรู้ต่างๆ ทั้งด้านพืช ด้านประมง และด้านปศุสัตว์ และสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรให้แก่เพื่อนๆได้ สำหรับคติประจำใจในการทำงานคือ อย่าหยุดที่จะทำ เพราะทุกการเรียนรู้เกิดจากการทำ สำหรับกิจกรรมเด่นของน้องแพงคือ การเลี้ยงไส้เดือน ซึ่งมีแนวคิดมาจากการที่ในชุมชนมีมูลวัวจำนวนมาก จึงนำมูลวัวมาเลี้ยงไส้เดือน และนำมูลไส้เดือนมาใส่พืชผักต้นไม้ต่างๆ แทนการใช้ปุ๋ยเคมี จากนั้นจึงขยายผลสู่สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรและเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง นายสรรเสริญ บุญสนิท เกษตรอำเภอควนขนุน และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเตง โดยการเข้าไปดำเนินการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่ม ทั้งในส่วนของกระบวนการกลุ่ม การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ตลอดจนงบประมาณในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่น้องๆ และการปรับปรุงพัฒนาฐานเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของน้องๆ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีประกาศเรื่อง ผลการคัดเลือกเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2567 ประกาศให้เด็กหญิงรัตนการ นวลจันทร์ สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเตง ได้รับรางวัลชนะเลิศเกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติ ประเภทสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร จะเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปี 2567 ณ พลับพลาที่ประทับมณฑลพิธีท้องสนามหลวง สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ขอบคุณค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ขอเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม เกษตรตะโหมดเยี่ยมเยียนแปลงเกษตรกร 1 ตำบล 1 กลุ่มทฤษฎีใหม่ วันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา นางวราพรชายเกตเกษตรอำเภอตะโหมด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแปลงเกษตรกร 1 ตำบล 1 กลุ่มทฤษฎีใหม่ หมู่ที่ 8 ตำบลคลองใหญ่ของนายสุธีหนูเสน ในแปลงเกษตรกรได้ปลูกแตงกวา ซึ่งกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต และยังปลูกพืชผักต่างๆ เช่นผักกวางตุ้งผักกาดขาวหมุนเวียนตลอดทั้งปี อีกทั้งได้มอบเมล็ดพันธุ์ผัก ให้เกษตรกรได้ปลูกเพื่อบริโภคและเป็นรายได้ให้กับครัวเรือนต่อไป เกษตรตะโหมด ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแปลงทุเรียนแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลแม่ขรี วันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา นางวราพรชายเกตเกษตรอำเภอตะโหมด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน ติดตามสถานการณ์การให้ผลผลิตทุเรียน ให้คำแนะนำการกำจัดศัตรูพืช แปลงของนายสมควรเจริญอารยะ ประธานแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลแม่ขรี มีการปลูกทุเรียนทั้งหมด 6 ไร่ ส่วนใหญ่กำลังจะเข้าสู่ช่วงระยะติดผลเล็ก อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลแม่ขรี อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอปากพยูนเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งโพรงตำบลฝาละมี พร้อมทั้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรและให้คำแนะนำในเรื่องการบริหารจัดการกลุ่ม ซึ่งทางกลุ่มมีมติที่จะสร้างอาคารเพื่อรับผลผลิตและแปรรูปน้ำผึ้งจากสมาชิกกลุ่ม ลงพื้นที่จัดเวทีวิเคราะห์ศักยภาพกลุ่ม พื้นที่ชุมชน และจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มผ้าดานียาตำบลเกาะหมาก ทางกลุ่มได้มีการผลิตผ้ามัดย้อมเพื่อใช้ทำเป็นผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมหัวมุสลิม ทั้งนี้ เจ้าหน้าที่ยังได้ถ่ายทอดความรู้และฝึกปฏิบัติเรื่องการตลาดออนไลน์ สำนักงานเกษตรอำเภอปากพยูนร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลา และศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การระบาดของหนอนหน้าแมว ในแปลงปาล์มน้ำมันในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลเกาะนางคำ พร้อมทั้งให้คำแนะนำรวมถึงแนวทางการป้องกันและแก้ไขแก่เกษตรกรเจ้าของแปลง ลงพื้นที่ให้บริการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปากพยูน ร่วมกับผู้นำชุมชนและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ซึ่งมีเกษตรกรมารับบริการจำนวน 500 ราย
สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ดังนี้ค่ะ วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นายอนุวัฒน์ สงคงเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง นำทีมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ รับขึ้นทะเบียน ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นข้อมูลการวางแผนพัฒนาด้านการเกษตร และสิทธิประโยชน์ในการเข้าร่วมโครงการจากภาครัฐ พร้อมแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน FarmBook มีเกษตรกรเข้ารับบริการจำนวน 69 ราย โดยมีทีมงานผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่ที่ 5 7 8 9 และหมู่ที่ 11 ตำบลนาโหนด อำนวยความสะดวกในการให้บริการ ณ ศาลาหมู่บ้านหมู่ที่ 11 บ้านต้นไทร ตำบลนาโหนด อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง และเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่รับขึ้นทะเบียน ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ณ ศาลาหมู่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านหัวหมอน ตำบลนาโหนด อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง มีเกษตรกรเข้ารับบริการจำนวน 95 ราย ทั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ได้รณรงค์สร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเห็นถึงประโยชน์ของการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร อันจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น และในช่วงตลอดเดือนพฤษภาคม 2567 นายอนุวัฒน์ สงคงเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ และสำรวจพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำ เยี่ยมเยียนและติดตามสถานการณ์การผลิตไม้ผลในพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุง ซึ่งพบว่าจากภาวะฝนทิ้งช่วงและสภาพอากาศแล้งเป็นระยะเวลานานทำให้การติดผลลดลง แต่เนื่องจากเกษตรกรมีการบริหารจัดการสวนที่ดี เช่น มีการให้น้ำระบบสปริงเกอร์ มีการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งผลที่ไม่จำเป็นเพื่อลดการคายน้ำ ลดการสูญเสียน้ำ ทำให้สภาพต้นพืชอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ และพบว่าทั้งมังคุดและทุเรียนมีผลผลิตอยู่ในหลายระยะด้วยกัน ได้แก่ มังคุดระยะดอกกลม ดอกบาน ติดผลอ่อนและผลเล็ก ส่วนทุเรียนอยู่ในระยะมะเขือพวง หัวกำไล ดอกขาว ดอกบาน และติดผลเล็ก ส่วนเงาะอยู่ในระยะช่อสะเดาและดอกบาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังการสรุปข่าวเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบรรพตสวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังการนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม กันได้เลยครับ วันที่ 9 พฤษภาคม นางสุรีนุกุลรัตน์เกษตรอำเภอศรีบรรพตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ของไม้ผลเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลเขาปู ทั้งในด้านของทุเรียนและมังคุด มีการแนะนำในการจัดการสวน และการป้องกันกำจัดศัตรูพืช เช่น เพลี้ยไฟในมังคุด ทั้งนี้ยังมีการประเมินสถานการณ์การออกดอก ซึ่งณปัจจุบันทุเรียนในอำเภอศรีบรรพตอยู่ระหว่างช่วงผลเล็ก ดอกบานและดอกตูม ทั้งนี้ยังมีการตรวจชมแปลงของสละ ซึ่งมีผลกระทบจากภาวะฝนทิ้งช่วงทำให้มีผลผลิตที่ลดน้อยลง และวันที่ 14 พฤษภาคม นายสมปองเพชรทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ตรวจเยี่ยมศูนย์เรียนรู้การผลิตไม้ผลแบบผสมผสานของนายวิรัต จีนชาวนา ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบการทำสวนผสมผสาน เพื่อติดตามประเมินการออกดอกติดผล และสอบถามการขับเคลื่อนฐานเรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการดำเนินงาน
รายงานข่าวเด่น ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน และเก็บข้อมูลเกษตรกร ผู้ปลูกไม้ผลอัตลักษณ์ สละ ในพื้นที่ตำบลคลองทรายขาว พบว่าสละพันธุ์ที่นิยมปลูกคือพันธุ์อินโด ซึ่งสามารถปลูกแซมกับพืชอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นยางพารา ไม้ผล การดูแลทำได้ไม่ยาก ราคามีความคงที่ เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 50-60 บาท ปัญหาที่พบในการปลูกสละอินโดคือ ไม่มีเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ไม่มีละอองเกสร เบื้องต้นแนะนำให้ตัดก้านเกสรตัวผู้ แล้วเคาะละอองเกสรสีเหลืองออกมา ผสมคลุกเคล้ากับแป้งมันเล็กน้อย ใส่ไว้ในขวดโหล ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในตู้เย็น จะสามารถเก็บเกสรได้นานถึง 3-7 เดือน หรือนำเกสรตัวผู้ระกำมาใช้แทนเกสรตัวผู้สละอินโด ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนการทำกิจกรรมทางการเกษตรของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน นายชัยทัศน์ยอดณรงค์เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่ที่ 3 ตำบลคลองทรายขาว อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง กิจกรรมทางการเกษตรในช่วงนี้คือการทำนาปรัง โดยใช้วิธีการทำนาดำ ซึ่งข้อดีคือใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวน้อยกว่าการทำนาหว่าน จัดการวัชพืชได้ง่าย และไม่ต้องเสียเวลาในการซ่อมข้าว